ผมว่าแสดงว่ารถไม่ถูกไม่ถูกต้องตามกฎหมาย มีนะครับ อันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าตานคือคนว่าตานลีกเลี่ยงโดยที่ว่า ให้เกียรติพวกผมก็ส่วนมาก คือแบบอยู่แบบ พึ่งป่าไทยกัน บางฐาน บางฐานนี่เลวว่าตัวเองผิด แต่อย่างดื้อดึงดันก็ไปเลยครับเวลาก็ตั้งด่านตรวจนะครับ อันนี้ ส่วนมากก็จะ อ่า จับกุมเรื่องเปรียบเทียบปรับตรงนั้นแหละครับมันมีเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับอยู่เวลาก็เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจนะตามเห็นว่า ผู้ผมตั้งด่านตรวจปั๊บจะมีหัวหน้าคือสารวัตรนะครับ แต่ผมนี่เป็นเพียงผู้ ผู้ปฏิบัติคนหนึ่ง หัวจับกุมปั๊บบางคนก็ จริงๆแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าคนที่ให้ ให้ได้คือหัวหน้าด่านตรวจนั่นก็คือสารวัตรครับส่วนมากแต่ถ้าว่าพอเขาเปรียบเทียบปรับปั๊บเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับจะมี การเปรียบเทียบปรับอยู่นะครับ อันนี้เราเราคือการทำงาน เพราะฉะนั้นมัน การขับรถขับรานี่ครับผมว่าตั้งที่ดี ตามที่ว่า ถ้าว่าเดินทางไป ทางด้านหน้าอำเภอ ก็ตำรวจรถตักนิดนึงครับว่าให้มันให้มีให้มันมีความพร้อม พร้อมที่จะออกไปนะพอตำรวจเรียกเร็ว เราก็ไม่ต้องลบต้องลีกเราโอเคได้อย่างสบายเบ้ยอย่างสบายใจ คือว่าเรามีพร้อมทุกอย่าง มีจอกมีเบรกปลอม มี ป้ายตายป้ายวงกลมใส่หมวกใส่ไรเรียบร้อยครับ แต่ส่วนมากก็ตำรวจก็จะไม่เล่แล้วแต่ว่าพอตั้งด่านปั๊บตำรวจมาก็จะดูกับคนนั้นไปเตือนคือไม่ใช่หมวก คนไม่ใช่หมวกนะครับ จะเห็นเด่นที่สุดเลยเจ้าหน้าที่เห็นปั๊บรู้แล้ว คนที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว เสียชีวิตมากที่สุดเกี่ยวกับรถเครื่องนะครับ คือไม่สวมหมวกนิรภัย ที่ลาลาสุดลั่นลั่นตัวโจเปาครับที่อยู่ ที่อยู่ นาชวนนะครับ ชนลมคืนนั้น หัวฟาดปืนกับเปล่ที่อื่นไม่มีเลย หัวฟาดปืนบนต้นคืนเดียวว่า ห้าการวานข้าวหน้าปืนครับ ท่านอย่าลืมว่าเปล่ไม่มีเลย แต่ว่าเสียชีวิตเพราะว่าฟาดปืนนั่นกลางคืนไม่ใช่หมวกนิรภัยไม่ใช่หมวกนะครับ แต่จริงๆแล้วการสวมหมวกกลางคืนมันก็ มันเป็นข้อบังคับของกฎหมายแต่ส่วนมากตำรวจไม่นั่นกลางคืน เพราะว่ามืดแหลมันก็เห็น แต่อันเป็นอุทาหรณ์ให้ให้ให้ทราบว่านะครับ การที่ว่าไม่สวมหมวกนิรภัยหรือขับรถเร็วนี่ถ้าพอลมขึ้นเร็วมันจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ดูที่ว่าเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้ผมก็ มามาเผยมากล่าวให้ฟังนะครับ ครับก้าวเรื่องของ จราจรสักนิดนะครับ การจราจรนะครับ เป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วทำไม อันนี้ผมก็ได้ข้อมูลมา แล้วทำไมปีต้องพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับหลังจากปกครองระบบประชาธิปไตยมาได้สองปี นะครับ การการจราจรพรบจราจรทางบกนะครับ แล้วถึงก็แก้ไขมาเรื่อยๆจนว่าที่ที่ผู้ผมใจบังคับใจนะครับก็เรียกว่าพร พรบจราจรทางบกปีสองห้าสองสองแล้วก็แก้ไขมาเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องไหนนะครับ เกี่ยวกับการจราจรนะครับก็จะแก้ไขมาเรื่อยๆจนว่ามาถึงปัจจุบันนี้นะครับ คือท่านจะเห็นว่าเลยถ้าไม่แต่เล็กน้องๆเห็นว่าแต่เล็กก็เริ่มใจกันเลยถ้าไม่เราไม่เกิด ตำรวจก็ไม่เกิดที่ ปี ช่องที่เจ็ดเจ็ดในนี้ผมว่าไม่มีนักคนที่ นะครับ มาดูเรื่อง เครื่องไม้จราจรเครื่องไม้จราจรท่านจะเห็นว่า เป็นเครื่องไม้ที่ติดตั้งไว้ถ้าว่าเคยเคย ส่วนมากออกไปหน้าอำเภอนะครับเป็นเครื่องไม้ที่ติดตั้งไว้ที่ กลางต้น หรือว่าตรงเกาะกลางนะครับเป็นเครื่องไม้ก็เรียกเครื่องไม้จราจรนี่มันมีประเภทก็มันมีสองประเภทคือประเภทเตือนกับประเภทบังคับ ประเภทเตือนเนี่ยเช่นว่าถ้าว่า เราพบตามข้างทางปลายสีเหลืองเรื่องมี ปลายโค้งปลายได้แบบนั้นครับหมายถึงว่าปลายบอกเส้นทางครับว่าทางนี้ทางโค้ง ทางนี้ทางเลี้ยวขวาทางนี้ทางเลี้ยวซ้ายท่านจะเห็นว่านั่นหมายถึงว่า อ่าเครื่องไม้จราจรแบบเตือนนะครับถ้าแบบบังคับปั๊บ ห้ามเข้าเครื่องไม้ห้ามเข้ามันจะมี ส่วนมากจะถ้าในเมืองก็แต่ฟุตบาทท่านเห็นว่าข้าวแดงนะครับนั่นหมายถึงเครื่องไม้จราจรแบบบังคับข้าวแดง ข้าวเรื่อง ข้าวเรื่องจอดได้นะครับแต่เราต้อง อ่าสลูกเหลืองไว้ภาษามันเราสลูกเหลืองแต่จอดได้ไม่นาน แต่ข้าวดำนี่จอดได้ครับอันหมายถึงเครื่องไม้ประเภท เตือนประเภทบังคับนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นข้าวแดงนี่ก็บังคับ บังคับห้ามจอด หรือว่า หรือว่าตามเส้น เส้นแบ่งครึ่งกลางนะครับบางเองนี่มันจะมีขีดตับลอดไปน้องๆนักเรียนสังเกตนะครับ ขีดตับลอดหมายถึงว่าเส้นทึบเส้นทึบนั้นเป็นเครื่องไม้จราจรบังคับนะครับห้ามเส้ง เส้งไม่ได้ แต่เราว่ามันมีต้องเส้นขู ทึบข้างหนึ่งปลาข้างนะครับ ข้างปลานั้นหมายถึงว่าเราเส้งได้เช่นว่า ต่างขวาทึบว่าต่างซ้ายปลาคนที่ไปทางซ้ายเราเราสามารถจะเส้งได้นะครับแต่แต่คนที่มาทางขวาเราเส้งไม่ได้เพราะว่ามันเป็น เป็นเส้นทึบครับอันเครื่องไม้หมายถึงว่าเครื่องไม้จราจรแบบ แบบบังคับนะครับ ท่านจะเห็นว่าบางคนเดี๋ยวเคยขับรถยนต์ท่านปีปีที่ขับรถยนต์นะครับทางหลวงก็จะไปดักเต็มตรงไหนรู้ไหมพอเลยเส้นทึบไปอิดจะดักเร็ว พอเส้งเส้นทึบปั๊บก็จะบุกทันทันทีพอดี ครับ ก็เรียกว่าเส้งเส้นทึบหรือว่าเส้งในที่กับกั้นนะครับ ท่านปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีความผิดบางทีนะครับของทางหลวงก็จะยิ่ง ยิงเรดาร์ยิงเรดาร์ครับปฏิเสธไม่ได้ว่าของทาน แต่งเกินตึบหรือว่าทานมาความเร็วต่อใดนะครับตัวเรดาร์นั้นมันจะขึ้นที่หน้าปัดเลยว่าความเร็วรถมาต่อใด โดยคนที่ยิงเรดาร์บางทีแต่งตัวมันคน ไม่กล้องนะครับไปยืนยิงเรดาร์อยู่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็นะครับปลอมตัวไปยืนยิงเรดาร์อยู่ นะครับนี่แหละถึงประสบการณ์ ที่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ครับ กลับมาดู มาดูเรื่องสัญญาณจราจรกับสัญญาณจราจรนี่ มีทั้งหมดก็หกประเภทนะน้องๆน้องๆจำไว้หกประเภทประเภทแรกคือ ตุง ตุง อืมทีนี้ไม่ทราบว่ามีไหมไม่มีนะ ผมวันเย็นๆนักเรียนจะไปโบก ออกไปโบกทีนี้ไม่มีนะมันต้นใหญ่มันที่โรงเรียนปากย่านะครับหมู่ผมไปไม่ถึง ไปอำนวยการจราจรนี่ไม่ถึงซึ่งนักเรียนจะพอตอนบ่ายๆนะครับมีหัวหน้านักเรียนถึง ยืนโบกตรงท่าวายเด็กน้องๆนักเรียนข้ามถนนจะตีตรงสีแดงครับ รถจะจอดได้ทันทีนักเรียนจะเดินข้ามถนนเลยครับ ให้ไม่ถึงเครื่องหมายจราจรหรือว่าใครเคยขี่รถไฟ ตรงนะครับตรงของรถไฟตรงแดงปั๊บรถไฟต้องจอดตีตรงแดง แต่เราว่าพอโบกตรงเกี้ยวปั๊บรถไฟจะไป กับอันหมายถึงสัญญาณสัญญาณของ ของการจราจรเกี่ยวกับตรงนะครับพอเกี่ยวกับไฟหรือกองไฟนะครับข้อที่สองไฟหรือกองไฟ ท่านจะเห็นข้าวกล่าวบ่อยๆว่าถ้าว่านักท่องเที่ยวตกอยู่ตามในป่าอะไรได้แบบนั้น คือการเนี่ยหายที่สุดคือการก่อไฟและมีควันไฟขึ้นนะครับ